I'm accomplished, I am worthy, I am thankful to be me.
กลับมามุมโปรดของเราทุกคน อย่างช่วงนี้เราก็กินตัวนี้อยู่ ในส่วนของกูต้า และตัวชงเราก็จะกินเป็นตัว นี่ช่วงเช้าเนี่ยจะไม่อะไรมากหรอก วันนี้เราจะไปที่อโศกแล้วก็ไปที่สยามนะคะ เพราะว่ามีไปเลเซอร์แล้วก็ไปฉีดลดรอยสิวที่หน้านั่นเองนะทุกคน บอกว่าในบรรดาที่แบบว่าเรากินพวกกูต้าคอลลาเจนนะทุกคน เราว่าแบรนด์นี้ค่อนข้างกินง่ายสุดแล้ว จากที่เราเคยลองกินมานะ เนี่ยมันจะเป็นแบบ feel เนี้ย เป็น softgel รู้สึกว่ามีความหวาน เราก็รู้สึกว่ามันกินง่าย
แอร์เปิดไม่ได้ ผมก็เลยใช้พัดลมแทน แล้วก็ตอนนี้ปั่นจักรยานอยู่นะ ตอนแรกทำการเล่นฮูลาฮูปไปเมื่อกี้ แต่ว่าลืมถ่ายไว้ แล้วเล่นไปตั้ง 30 นาทีแล้วลืม ตอนนี้ก็เลยมาถ่ายปั่นจักรยานแทนนะทุกคน ตอนนี้เราก็คือทำการออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำเตรียมตัวไปคลินิก คือแสงมันมีความแบบวิบวับเวอร์ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเรา อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคลินิกที่อโศกก่อนเนาะ เพราะว่าเรามีไปเลเซอร์นั่นเองนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่สยามกันนะคะ ซึ่ง เราออกมาแบบไม่ใส่หมวกด้วยทุกคน เพราะว่านึกว่าฝนจะหยุดตกไปแล้วอ่ะ แต่กลายเป็นว่าฝนยังตกอยู่ ไม่แน่ใจแบบทุกคนเห็นเม็ดฝนติดที่หน้าเราปะ แต่ว่านั่นแหละลืมเอาหมวกมา เพราะว่าไม่อยากใส่หมวกกลัวหัวแบบแบนแป๊ะๆอะไรอย่างนี้ แต่สุดท้ายคือคิดว่าคิดผิดนะ ควรต้องเอามา เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าเอาร่มมาด้วยอ่ะ แล้วคือ ใส่เสื้อสีขาวแย่เกิน ไปอย่าไปดูข้างในกัน ตอนนี้เราก็คืออยู่ใน MRT กันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราก็มาไม่ทันรถอะทุกคน เพราะว่า ผมมาตอนช่วงรถมาถึงแล้วก็กำลังออกพอดี จบ ต้องรอรถใหม่กัน บวกกับต้องไปสยามต่อไม่แน่ใจจะทันหรือเปล่า มารอดูกันนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของ การทดลองถ่ายนั่นเองนะคะ ในส่วนอันเนี้ยเราไม่ได้เพิ่มแสงเลยเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ถ่ายไปมันจะมีการเพิ่มแสงบ้าง มันก็เลยอาจจะทำให้ในส่วนของแสงเวลาเราออกแบบ เขาเรียกอะไรปุบปับอะมันก็เลยทำให้แบบแสงมันอาจจะมีความเวอร์ไปบ้างนั่นเอง ทุกคนตอนนี้ก็คือเราเลเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปสยามนะทุกคนเพราะว่าเรามี ไปอีกคลินิกหนึ่งนะคะ ซึ่งอีก ไม่ถึง5 นาทีเราต้องถึงแล้วอะ่ะ เพราะเรานัดไว้ประมาณ5 โมงนั่นเองนะทุกคน แต่ว่าคาดว่า <laughs> อาจจะ late นะคะ จะรั่ว คือแบบ เอายังไงดีวะ เพราะว่ามันไม่ทันอ่ะ อ้าวโบกทำไมเราไม่โบกเขาทำอะไร คือตอนนี้จริงๆเราควรต้องกลับหน้าจอนะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้กลับหน้าจอ เราเลือกที่จะเป็น feel แบบว่า ใช้กล้องหน้าเอาแต่ดูจากในกล้องเรารู้สึกว่าภาพก็โอเค ภาพสวยนะทุกคนไม่ได้แย่อะไรมาก แต่เดี๋ยวขอตัดสายไปฟังเสียงก่อนเพราะว่าตอนนี้เราใส่หูฟังอยู่เราไม่แน่ใจว่าเสียงเข้ากล้องขนาดไหนนั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวไปรอดูก่อนนะ มาทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ BTS เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเรียกมอเตอร์ไซค์ไปเนาะเพราะเราดูจากราคาแล้ว มีความใกล้เคียงกันมากแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะไปถึงแบบจุดที่เราแบบ mark ไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะใกล้กับ ที่คลินิกที่เราจะไปเข้าถัดไปมากกว่านั่นเองนะคะเราก็เลยเดี๋ยวรอให้ในส่วนของมอเตอร์ไซค์มานั่นเองนะทุกคน ตอนนี้เราถ่ายมาจนถึงช่วงประมาณ5 โมงเย็นแล้วซึ่งมันมีความร้อนนิดนึงนะทุกคน แต่ไม่แน่ใจเพราะว่าเราเปิดหน้าจอให้มัน แสงสว่างมันเพิ่มหรือเปล่า เพราะเนี่ยดูมันจะมีความแบบเพิ่มในส่วนของแสงขึ้นเองในจอ เวลาเราถ่ายนะมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่า ก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือ ถ่ายไปประมาณน่าจะประมาณเกือบ10 นาทีลดไปประมาณ 10%ตอนนี้เราก็คือขึ้นรถเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปที่สยามกันนั่นเอง มาก ทุกคนตอนนี้คือเราอยู่สยามและคือ ถึงเวลาที่ต้องเข้าคลินิกได้แล้ว มัน late มากแล้วอะตอนนี้คือเรา late มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงเลยนะตอนนี้ คือวันนี้เป็นวันอะไรทำไมรถติดมากแบบติดมากๆใช้เวลาเกินครึ่งชั่วโมงได้คือตอนนี้คือรีบมากดู สับขาไม่ไหวแล้ว แล้วขาก็มีอยู่แค่นี้ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในคลินิกกันนะคะวันนี้เราจะมาฉีดที่ตามบอกไปเนาะว่าเราจะมาฉีดตรงพวกรอยส่งรอยสิวอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวอะไรอย่างนี้นั่นเองแต่ว่าตอนนี้เรารอคุณหมออยู่เดี๋ยวเราฉีดกันนะคะ ทำการฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆเห็นเนาะมันก็จะมีรอยทรงรอย เข็มอยู่นะคะซึ่งเราทำการฉีดเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งอีกแล้วประเด็นคือไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวเราเอาให้ดูก่อนนะเราไม่เนี่ยเราฉีดไปหน้าก็จะมีความแดงๆอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะก็รอประมาณ 2-3 ชั่วโมงถึงจะทำการล้างหน้าหรือว่าเช็ดหน้าคลีนหน้าอะไรอย่างนี้ได้นะนั่น ทุกคน ก็ ไม่เป็นไรเราก็ทำการแบบกินข้าวหรืออะไรอย่างนี้ไปด้วยแหละก็ใช้เวลาก็น่าจะพอดีแหละ 2-3 ชั่วโมงพอดีเป๊ะ
เสียตังค์อีกแล้ว
นี่แล้ว
งง
ซื้อไปคนละขวดอาจจะไปกินข้าวกัน
มาซื้อกันเยอะๆนะ
ลงไปนี่ก็คือหมดแล้วป่ะ
จริงๆปาปิเลียนไม่ค่อยมีคนรู้นะ
เหรอ
เป็นแบบ เป็นแบรนด์ย่อยของมิฟที่คนไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
อ๋อฮะ
ก็ น้อยแล้ว
อืม
ก็ลด 50% ด้วยตอนนี้
อือฮึ
ใช่เหลือตกขวดประมาณ200 บาทเอง
ต้องย่อยปลาบาโยย ก็ถือว่าลดเยอะมากนะตอนแรกเห็นบอกว่า400นี่ก็ว่าถูกแล้วนะ พอลดไปอีกครึ่งหนึ่งก็คือถูกขึ้นไปอีก
ใช่ หั่นราคากัน สุดๆ
อืมใช่
แต่ตัวอื่นก็ยังหอมนะตัวอื่นก็
ไป
ทั้งลายมิดลายโปรดก็ยังหอมอยู่
แต่ผม
มีหลายตัว
ว่าแบบปลายกลิ่นมันดีนะตอนแรกแบบนึกว่าจะไม่ชอบแล้วแต่สุดท้ายแบบพอปลายมากลิ่นโอเคเลย
กินเปิดมันจะแอลกอฮอล์หน่อย
เออใช่
เป็นทุกตัวแหละ
เออ ก็นั่นแหละนะ ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าไปร้านแฟมไทม์กัน
จบที่แฟมไทม์ตลอดไป
งงเลย แล้วอยากกินอะไรอ่ะ
คิดไม่ออกเหมือนกัน
ผมก็กินไม่ออก
ไม่อยากมีอะไรกิน ตายลัง
เกือบคิดถึงไอ้นี่แหละ ผมเกือบนึกถึงในตัว ก๋วยเตี๋ยว
เก๋เตี๋ยววะ
เปล่าทองสมิธ
โอ้ทองสมิธ อะไรครับเนี่ย
เกือบนึกถึงทองสมิธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
มาถึงนี่กินทองสมิธ
<laughs> ให้ผมเอาอันนี้มาด้วย
อะไรมา
อยากกินหน่อย
แน่นอนว่าเราก็เอา พี่แกมาด้วย
แต่
แต่อันนี้มันเป็น
ใช้โทรศัพท์
ไม่อันนี้เป็นแบบ vlog ที่ใช้แบบโทรศัพท์ไง นี่ ทำไมถืออย่างนั้นอะ
ก็ส่งมาแบบนี้ก็เลยถือแบบนี้
งงมาก จับไปร้อนปะ
ไม่เหรอ
ที่ถ่ายประมาณ เกือบ20ไหมไม่ถึง
2 นาทีอะ
2 นาทีพูดไปเรื่อย กับว่า ไปเดี๋ยวเราไปรอดูที่ ร้านกันครับว่าเป็นยังไง
ไปตัด
เลือกกันในเมื่อเลือกไม่ได้
เมื่อคุณเลือกไม่ได้นะฮะ
ถ่ายยัง เทเดน
อะไรข้าวแซลมอน
ข้าวแซลมอนโอเคเราได้เมนู3 เมนูแล้ว ก็คือระหว่างรอร้านแฟนไทม์ก็พา เข้ามาคิโรโนะ
โนโน
จะดูคิโรโนะให้ได้เลย
นี่มีน้องหมีด้วยของเหลือ
ไม่ได้ซื้อเหรอ
ไม่ได้ซื้อ น้องหมี
มันซื้อครบทุกเซตยัง
ไม่ครบมีครบเซ็ตแค่ชุดนี้
ชุดเจ้าชายน้อยอ่ะ
ใช่ ที่เหลือมีอย่างละตัวสองตัวเปะปะไป เซตนี้ไม่มีเลยเซตนี้ไม่เคยซื้อเลย
ทำไมอ่ะ
เซตนี้เป็นเซตแรกของฮิโรโนะมั้ง
ไม่มีขายแล้วเหรอนี่ยังไม่ใช่เหรอ
มีเซตนี้ แต่ไม่ได้ซื้อไง แต่อันนี้มีแล้ว
อุ้ยกระจกแย่มากทำผมขายใหญ่มากเมื่อกี้
แล้วก็เซตนี้
จะรู้ว่า
มีเป็นบางตัว มีตัวนี้แล้ว
เล่มนี้เหรอ
ไม่ใช่ นี่ 3,600
ป้อนซื้ออยู่แล้ว
ซื้อเจ้าชายน้อยไปแล้ว อันนี้แกรีบีก็ได้
แกซาลอรี่ คือตั้งจุดเดียวเลย
collab art ดีที่สุด
จะทำยังไงให้ฝาเปิด สงสัยต้องกินตอนนี้แหละ เอ๊ะทำไมไม่ซื้อมาฝาก
จะกินไหมล่ะ
ทำไมไม่ซื้อมาฝากผม
ไม่รู้จะกินหรือเปล่า
อะไรนะ
ไม่รู้จะกิน อะไร
คือจะบ้า
น่ารักว่ะ น่ารักมากเลย โดนัลด์ดักก็น่ารัก ตัวละ2,000
เฮ้ยนี่น่ารักนะ
ถูกกว่าฮิโรโนะอีก
ไม่ว่า
ขยับแล้วด้วยเปลี่ยนของได้เลย น่ารักเกินเป็นของเขา ถุงที่เรานกเลย 3,100น่ารักอ่ะชอบดอกไม้เลย
ใช่
นอนบอกชอบดอกไม้รอบหน้าแกซื้อ
ไม่เอา
ไม่มีที่เก็บ
ไม่มีที่เก็บ
ไม่ได้ก็น่ารัก แล้วก็
ช่อดอกไม้ที่เป็นเงินก็ไม่เอา กว่าจะแกะออกขาดออกหมดก่อน
แล้วมัน
ฮึบฮึบ ใช่ไหมผมก็ว่าเท่มากเลยอันเนี้ย เว้ยอันนี้ก็เก๋
มีขยับไป
ถ้ามีที่เก็บก็จะซื้ออยู่เดี๋ยวรอผมมีห้องของผมนะผมจะซื้อตัวนั้น ผมจะซื้อตัวเบอร์เริ่มอย่างนั้น
1,000%
นี่ ผมจะเอาสีนี้ แต่สีนี้มันอ่อนกว่าผมจะเอาสีนี้
1,000%ไปเลย
ใช่ แต่สีนี้มันเข้มสวยกว่าเนาะ สีมันมีความแบบนวลๆอันนี้มันมีความชัดกว่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบบ เหมาหมดเลย
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
อยากสนใจ
เออ แต่ผมซื้อไปผมใช้นะไม่เหมือนไอ้อ้วน ซื้อแก้วให้ไม่ใช้เพื่ออะไร <laughs> อันนี้งงมาก
น่ารักมากเลยสโนว์โก
เหมือนไอ้อ้วนเลย
ยังจะเอาตัวนี้อยู่
จะเอาหมดทุกอันแล้ว
นี่ ซุปเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
นี่ไง
แฟนทำอะไร will be
ใกล้ละไป
ไปเรากำลังจะได้กินแฟนไทม์กันแล้วทุกคน เดี๋ยวลงกันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวสะดุดล้ม เฮ้ย คือขาขึ้นไม่เท่าไหร่ขาลงนี่ลำบากอยู่ งง อ่ะให้
ไปรีวิวพิซซ่าไม่ได้แล้วนะ ฮะ รีวิวพิซซ่าไม่ได้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ เราผิดพลาดกันได้ นี่ หอมชื่นใจ กินพิซซ่าเราต้องใช้มือ แต่มันร้อนอ่ะ
พิซซ่าไม่เป็นแผ่น แล้วเราทำไงได้บ้างอ่ะ
ครับ
พับเหรอ กลิ่นหอมนะ นุ่ม ต่อไปเป็นไฟ
อ่าแน่นๆไปเลยนี่ติดตุ๊ด อ่า
จะหยด อืม เหรอ
ริโซ
มันคืออะไรอ่ะ
ไส้กรอก คิดง่ายๆคล้ายๆมีทบอล
อ๋อ เราผ่าได้ไหม
หาได้
มันเหมือน แหนมเหมือนไส้กรอกไอ้นี่เลยอะ อืมเหมือนจริงนะ อร่อยนะอร่อย อืม อันนี้คือ มันบดเห็ดทัฟเฟิล อืม ผมชอบแบบธรรมดามากกว่า ส่วนตัวคิดว่าเนาะ
ไม่ต่างกันมาก
มันความเผ็ดเพิ่มขึ้นมานิดนึง
อืม
แต่ว่าชอบอันปกติมากกว่าปกติมันจะมีความครีมครีมนมนมมากกว่า
อืม
บัมบัมไปเลย หอมผัดกะเพรา อืม อร่อย คือตัดเลี่ยนทั้งหมดได้เลย เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยว ต่างยังไงวะ
ไม่ต่าง
อันเนี้ยมันต่างกันยังไงมันดูหน่อย ต่างกันปะ
อันนี้มันหมดภาพยนตร์ปะ
ไม่รู้ อยากรู้เหมือนกัน อ๋อ มันจะมีความแบบ เอาอีกแล้ว <laughs> ความแบบอีกแล้ว แต่ว่ามันค่อนข้างจะต้องจับโฟกัสเอ้ยแต่ผมว่ามันโฟกัสเร็วนะเนี่ย เห็นไหมมันเห็นไหมมันโฟกัสเร็ว
ไวว่อง
สำหรับคลิป one day vlog ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะหวังว่า คลิปนี้จะแบบสนุกไปด้วยกันนะทุกคนไม่แน่ใจว่าจะแบบตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ แต่หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนั่นเองนะคะยังไงก็ฝาก กดติดตามกันด้วยนะคะ subscribe แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านั่นเองนะคะทุกคน หาแต่แป๊บ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ